นะครับ นะครับ เฮาก็สิได้เห็นนะครับ พ่อๆ แม่ๆ FC ที่เพิ่นอะไรนะ เพิ่นท่องแล้วก็สำเร็จหลายต่อหลายคนนะครับเนาะ นะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อ ไผบ่เชื่อบ่เป็นหยังครับ บ่ได้บังคับให้ไผเชื่อเนาะครับเนาะ นะครับ
จบยัง
คาถาอุ๋งอิ๋งใช้ยังไงให้สำเร็จครับ เฮาก็สิได้เห็นนะครับ พ่อๆ แม่ๆ นะครับ ที่เพิ่นนำมาลัยน้ำใจมาให้เนาะ บ่ว่าสิเป็นจากการขายที่บ่ ขายที่ ขายบ้าน ขายคอนโด สอบเปรียญ ปริญญา 6 หรือ สอบทหาร สอบนายร้อย โอ้ย อีกมากมายเยอะแยะนะครับเนาะ อันนั้นคือเป็นหยังเพิ่นคือสำเร็จนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นว่าให้งมงายนะครับเนาะ ไผบ่เชื่อบ่เป็นหยัง ไผบ่เชื่อก็บ่ต้องท่องนะครับ นะครับ คาถาอุ๋งอิ๋งมีอยู่ว่า โอม อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง เพียงนะครับ ท่องไปเลยครับ สามจบนะครับ ท่องไปเลยสามจบครับ สามจบนะครับ โอม อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง เพียง โอม อุ๋งอิ๋ง เพียง โอม อุ๋งอิ๋ง เพียงนะครับเนาะ
โอนารา อันนี้พูดสามตัวจริงๆ โอนารา จบแล้วเนี่ย
ไลฟ์สด ไลฟ์อย่างเดียว ท่องเด้อ ผู้ใดอยากสำเร็จครับนะครับ ก็เห็นหลายๆ คนนะครับ มีสูงสุดนะครับ 100,000 บาทนะครับ ที่แม่มวยสุพรรณบุรีนะครับเนาะ เพิ่นเอามาให้นะครับเนาะ เพิ่นท่องคาถาแล้วเพิ่นก็ขายที่ได้นะครับ เพิ่นนำมามอบอยู่ ตอนนั้นอยู่หมอชิต 2 บ่ครับ 100,000 บาทนะครับ สดๆ นะครับ เงินสดๆ 100,000 บาทครับ สุดยอดบ่ครับเนาะ
เดี๋ยวต้องมาแก้แขนมาให้ เดี๋ยวก็ฟรีค่ะ
ที่ผ่านมาก็จะมี 50,000 5,000 แน่ หมื่นแน่นะครับ ขายคอนโด ขายที่ ขายบ้าน หรือท่องคาถาสอบนายร้อยได้ก็ 10,000 เสียครับ เห็นหลายเคสแล้วครับ นะครับเนาะ อันนี้เป็นความเชื่อไผมันเนาะครับเนาะ เพิ่นท่องแล้วเพิ่นสำเร็จ เพิ่นถึงนำมาลัยน้ำใจมาให้เนาะ นะครับ อันดับแรกเราต้องเชื่อด้วยใจก่อนเนาะครับเนาะ ถึงจะสำเร็จนะครับ นะครับ เชื่อด้วยใจนะครับ ต้องรักและศรัทธานะครับเนาะ คือคิดว่ามันสิได้ใช่ไหมครับ คือท่องครับ ท่องด้วยใจครับ ตั้งมั่นเลยครับว่า คันได้ เฮาก็ให้จริง ท่องแล้วเฮาได้ เฮาก็ให้จริง นั่นแหละครับ มันจะสำเร็จผล สมมุติว่า ขายที่กันนะท่องขายที่นะครับ ขายที่นะครับ ตั้งปณิธานว่าโอ้ยขายที่ได้จะให้อีหลาแสนหนึ่งเห็นไหมครับปึ๊บด้วยใจที่บริสุทธิ์ด้วยใจที่ศรัทธาปรากฏว่าได้ นั่นแหละครับเฮาก็ให้อีหลาอีหลีจังซี่ไปครับ นี่นะครับคือความจริงนะครับ นะครับ มืดบ่ครับมืดบ่นะครับ ครับผม ต้องศรัทธาเด้อครับพี่น้อง ถึงจะได้จริงนะครับ นะครับ ผู้อยากสำเร็จก็ลองท่องเบิ่งครับ ด้วยใจศรัทธาและใจรักเท่านั้นครับ ที่จะสำเร็จนะครับเนาะไผบ่เชื่อบ่เป็นหยังนะครับ เอาที่เชื่อเอาที่สบายใจนะครับท่องแล้วสบายใจท่องโลดครับ ไม่มีไผจำจับหรอกครับเนาะเอาที่สบายใจครับนะครับขอให้สำเร็จเด้อผู้ใดท่องคาถาของอีหล่านะครับขอให้สำเร็จเด้อนะครับโอมอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งเพียงโอมอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งเพียงโอมอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งเพียงนะครับเนาะขอให้สำเร็จเด้อพี่น้องนะครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ช่องสองแสบ Channel เลยนะครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสองแสบ Channel ด้วยครับครับเจอไม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะขอให้สำเร็จเด้อโอมอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งเพียง